สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เกษตรผสมผสานมาแล้วค่ะ วันนี้เกษตรผสมผสานเกษตรทำหา พาชมสวนฝรั่งปลูกใหม่เด้อจ้า ฝรั่งนี่เป็นฝรั่งหงเป่าสือ ปลูกได้สามเดือนแล้วจ้ะ สามเดือนครึ่ง นี่นี่ก่อนจะได้กินฝรั่งแล้วก็กินพริกก่อนเนาะ นี่เป็นพริกหนุ่มที่ก็เอาไปทำพริกหนุ่มอ่ะ เม็ดเขียวๆยาวๆอ่ะ ใหญ่ๆ เหมือนพริกหยวก แต่ว่ามันเป็นพริกหยวกยาวก็ได้เนาะ <laughs> เม็ดเขียวๆยาวๆอ่ะ ก็ไปทำพริกหนุ่ม ก่อนจะได้กินฝรั่งแล้วก็ปลูกพริกแซมๆไปด้วยเนาะ ว่าฝรั่งรอนานตั้งแปดเดือนเก้าเดือน พาชมบรรยากาศเนาะ ฝรั่งตอนแล้วก็ปลูกเลยไม่เราไม่ได้ช่ำใส่ถุงอะจ้ะ เป็นฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือ ก็มาลดน้ำมาจ้ะ รดน้ำสี่วันมาลดทีนึง เพราะว่าเราทำหลุมไว้ไงเนี่ยตั้งเนี่ยโคนฝรั่ง เราขุดหลุมอ้อมๆตอนนั้น คลิปก่อนหน้านั้นน่ะเนาะ เคยลงไปละ ขุดหลุมอ้อมๆแล้วเอาขี้ไก่ใส่เนาะ แล้วปุ๋ยเคมีใส่ แต่ว่าต้องปลูกฝรั่งให้มันติดก่อนนะ ถึงจะทำได้ แล้วก็ฟางคุม แล้วก็น้ำลด น้ำใส่เต็มเบ้าเลย แล้วก็อยู่ได้สี่วันจ้ะ อันนี้ก็พริกเหมือนกัน ซื้อซองก็มาแล้วก็มาเพาะ พอเป็นต้นเราก็เอามาปลูกอะจ้ะ เนี่ย เราก็กินพริกก่อน มีมะเขือด้วย มีพริกด้วย ก็มาลดน้ำเนี่ย ตอนนี้สี่โมงแดดยังแรงอยู่เลยจ้ะ เนี่ย ใช้ระบบโซลาร์เซลล์จ้ะ เดินระบบน้ำไว้รอบสวน รอบสระนั่นแหละ ไม่ใช่สวนหรอก <laughs> สระนี่สองไร่กว่าๆจ้ะ ก็เนี่ยใช้ระบบโซลาร์เซลล์ ถ้าแดดแรงเราก็ลดได้ แต่นี่แดดอ่อนน่ะ น้ำก็ไหลไม่แรงเท่าไหร่ ผสมผสานก็จะมีกันนี่แหละจ้ะ หลากหลาย หลายอย่าง เนี่ย ปลูกปนปลากล้วยไปก่อน กล้วยต้นไหนไม่งามเราตัดทิ้ง เนี่ยใส่น้ำเต็มหลุมเนี่ย เต็มเบ้า แล้วเดี๋ยวเราก็อีกไปทำงานอย่างอื่นอีกสี่วันค่อยวนมาต้องที่เดิมอีก นี่จ้ะ นี่ก็รดน้ำ เนี่ย น้ำก็เต็มละ เดี๋ยวมาแล้วก็ย้าย ย้ายมาใส่หลุมนี่อีก ฝรั่งสามเดือนกว่าๆนี่ ฉันก็ว่าใหญ่ไวเลย ดินขอบสระด้วย แล้วกลัวรดน้ำแล้วมันจะไหลไปทางอื่นก็เลยโกยหลุมอ้อมๆไว้ เนี่ยใส่น้ำให้เต็มหลุม กระปุกหลากหลายนั่นแหละ นี่เป็นผักหวานไม่ค่อยงาม พย- พยายามงามอยู่แต่มันไม่งาม <laughs> นี่แหละจ้ะ พาชมสวนเกษตรผสมผสาน สี่วันมาที่จริงจ้ะ จักสามวันเนี่ยจะพอดี <laughs> สี่วันมาก็จะเหี่ยวเหี่ยวนิดนึงจ้ะ นี่เป็นมะเขือ มะเขือยาวปลูกโคนฝรั่ง ก็จะเหี่ยวเหี่ยวนิดนึง เดี๋ยวพอได้น้ำก็เด้งบึ้งเลยแหละ <laughs> นี่จ้ะ เศษผสมผสานเนี่ย กล้วยมันก็เหลืองแล้วแหละ เดี๋ยวก็ตัดกล้วยทิ้งเนาะ แล้วก็อะโวคาโด ปลูกไปเรื่อย ปลูกผลไม้อ่ะ มันดี มันได้อยู่ระยะยาวเนาะ แล้วก็เป็นผัก ผักอะไรไม่รู้ลืม <laughs> มีกล่องมีกล้วย เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คันดูนานๆก็เดี๋ยวจะบางคนก็ไม่ชอบดูนานกว่าจะเบื่อจ้ะ แค่นี้แหละจ้า หวัดดีจ้า